ยังไม่จบนะคะกับกรณีของซ้อลักษณ์ค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เธอออกมาสาบานนะคะว่าเธอเนี่ยยอมรับผิดเลยเพราะว่าเป็นคนที่ซื้อวุฒิการศึกษาจริงแต่เป็นเพราะว่าเธอถูกหลอกค่ะเธอถูกประธานมูลนิธิสาวชื่อดังหลอกให้ซื้อวุฒิการศึกษารวมไปถึงตำแหน่งทางการเมืองนะคะล่าสุดซ้อลักษณ์เดินทางมาพร้อมกับทนายความค่ะเข้าแจ้งความประธานมูลนิธิสาวคนนี้อีกสามข้อหาค่ะ ช่วงบ่ายที่ผ่านมา วิไลลักษณ์ ไชยชาญหรือซ้อลักษณ์พร้อมด้วยทนายชาญชัยฉายบุหรือทนายหนุ่ย ที่ปรึกษามูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนำหลักฐานเป็นเอกสารข้อความแชทที่บางส่วนถูกเผยแพร่ไปผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียมาบ้างแล้วนะคะก็นำมาแจ้งความที่สภ.เมืองสกลนครจังหวัดสกลนครค่ะทนายหนุ่ยบอกว่าวันนี้พาผู้เสียหายเดินทางมาแจ้งความดำเนินคดีเนื่องจากผู้เสียหายเนี่ยมีภูมิลำเนาอยู่ที่นี่ซึ่งเป็นเขตอำนาจการสอบสวนของสภ.เมืองสกลนครโดยมีการแจ้งข้อแจ้งความอีกสามข้อกล่าวหาคือคดีฉ้อโกงกรณีนางสาววิไลลักษณ์ซึ่งเป็นผู้เสียหายถูกหลอกให้ซื้อวุฒิการศึกษาโดยที่ไม่ได้รับวุฒิ อีกคดีหนึ่งคือคดีปลอมแปลงเอกสารประมวลกฎหมายอาญาตามมาตรา สองร้อยหกสิบสี่ ของมูลนิธิของประธานสาวนำเอกสารของนางสาววิไลลักษณ์ไปปลอมแปลงลายเซ็นเพื่อจัดตั้งมูลนิธิและข้อหาพรบการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ วงเล็บหนึ่งนำเข้าข้อมูลที่ปลอมบางส่วนหรือทั้งหมดหรือเป็นเท็จค่ะ
ครับผมวันนี้ก็แจ้งครบสามข้อกล่าวหานะครับซึ่งแต่ละข้อหาเนี่ยโอ้โหหนักๆทั้งนั้นเลยนะครับทางทีมกฎหมายก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลหลักฐานเรื่องของการซื้อขายวุฒิการศึกษาเนี่ยนะครับการซื้อขายตำแหน่งทางการเมืองก็มีนะครับ
ค่ะ
ว่าเรื่องนี้อยู่ในอำนาจของหน่วยงานไหนบ้างหากเข้าข่ายกระทำความผิดอาจจะต้องส่งไปยังกองปราบปรามหรือเปล่าและอาจจะต้องร้องเรียนไปถึงสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐสภาด้วยนะครับ
ของ คุณลักษณ์นะฮะหรือคุณปุ๊กกี้เนี่ยผมอยากให้ประชาชนนะครับมองในเรื่องความเสียหายของชาตินะครับเพราะเรื่องของการซื้อขายวุฒิการศึกษานะครับถือว่าเป็นภัยกัดกร่อนนะครับการศึกษาของชาตินะครับถ้าซื้อขายกันง่ายและปล่อยปละละเลยนะครับ มันจะทำให้บุคลากรทางการศึกษานะครับไม่ว่าลูกหลานเรานะครับต่อไปก็คงไม่ต้องเรียนหนังสือ
วันนี้ซ้อลักษณ์ก็กล่าวเพียงสั้นๆนะคะบอกว่าอยากให้ทุกคนของเรื่องนี้ไม่ใช่แค่คำว่าเรื่องของเพื่อนนะอย่าใช้คำนั้นเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องความเสียหายระดับชาติเลยค่ะเพราะหลายคนก็มองว่าเห็นเธอสนิทกันมาก่อนเป็นเพราะเพื่อนทะเลาะกับเพื่อนหรือเปล่าก็เลยเอาเรื่องนี้ออกมาแฉนะคะ
เหตุ ครับ อืม แต่ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็มาแดงกันตอนนี้แหละครับตอนที่มีการเอาไปตรวจสอบวุฒิการศึกษาของนักการเมืองนะครับที่เข้าสู่ระบบการเมือง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ